สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาดูเกี่ยวกับปลาสวยงาม ปลาสวยงามก็จะเป็นปลาสอด ปลาหางนกยูง ซึ่งประโยชน์ของเขาก็จะ กินลูกน้ำเป็นอาหารเวลาที่ พวกยุง ไปวางไข่ ยุงก็จะวางไข่ตรงที่แหล่งน้ำที่มีน้ำขัง ก็ถ้าวางในอ่างบัวอ่างปลา ก็ จะเป็นการจัดการระบบนิเวศด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับระบบนิเวศที่ ที่แบบเลี้ยงไว้ โดยมีอ่าง อ่างน้ำให้เขาอยู่ ซึ่งอ่างน้ำก็ควรจะเป็นน้ำจืด แล้วก็ อาจจะมีพวกบัว มีแหน มีพืชน้ำที่ ผู้เลี้ยงปลาเห็นว่าสวยงาม หรือว่าต้องการที่จะใช้ประดับ โดยส่วนมากการเลี้ยงปลาก็จะ นิยมเลี้ยงใน ในตู้ปลาหรือไม่ก็อ่างปลา คือถ้าจะเอาให้เป็นการเป็นงานหรือว่าสวยงามจริงๆก็จะมีตัวออกซิเจนช่วย แต่ว่า ปลาจำพวกนี้น่าจะปรับตัวได้ แล้วก็ไม่ต้องการออกซิเจนแล้ว เพราะว่า จากอ่างนี้หรือว่าสิ่งแวดล้อมตรงเนี้ยของปลาอ่างเนี้ย ไม่มีออกซิเจนนะคะ มีแค่บัว แล้วก็อาหารที่ให้ก็น่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารแห้ง แล้วก็น่าจะเป็นพวก พืชน้ำที่ให้เขา แล้วก็ประชากรของปลานี้ก็มีจำนวนเยอะพอสมควรมีหลากสี ส่วนมากน่าจะเป็นปลาสอด ปลาสอดก็เป็นปลาที่มีความทน และก็สามารถขยายพันธุ์ได้ โดยการเลี้ยงปลาก็จะอัตราส่วนก็จะถ้าสมมติว่าเลี้ยงเพื่อที่จะทำเป็นปลาสวยงามหรือว่าเลี้ยงเป็นการตลาดเลย หรือว่าเอาจริงเอาจังก็ อัตราการผสมพันธุ์ของตัวปลาระหว่างเพศผู้และเพศเมีย ปลาเพศผู้ อยู่ประมาณสองตัวต่อปลาเพศเมีย ประมาณห้าตัวนะคะ ก็จะให้ผลผลิตที่ เหมือนกับสม สมน้ำสมเนื้อกันนะ ก็คือเหมือนกับเพียงพอต่อการต้องการผสมพันธุ์ของปลา แล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสมในการใช้เลี้ยงก็อยู่ในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ช่วงนี้ก็จะให้ ผลผลิตที่ดีแล้วก็ปลาอยู่สบาย เป็นอุณหภูมิที่พอเหมาะสำหรับปลา แต่ว่านี้น่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เจ้าของเลี้ยงไว้ดูเล่น เพื่อความ เพื่อความเพลิดเพลิน เวลาที่เราดูปลาแหวกว่าย ตามสายน้ำ มันก็ทำให้เราเพลิดเพลิน และก็มีสมาธิ เวลาที่ เราต้องการผ่อนคลายหรือว่าเราแบบเหนื่อยล้าจากการทำงานใช้สมองหนักๆอย่างเงี้ย เราก็ ดูปลา เพื่อให้เราผ่อนคลาย มันก็แล้วแต่ว่าท่านใดที่มีจริตแบบไหน บางคนก็เลี้ยงสัตว์ บางคนก็ ออกไปข้างนอก ไปนั่งชิล บางคนก็อยู่กับสัตว์เลี้ยง บางคนก็อยู่กับครอบครัว ก็เป็นเวลาพิเศษเวลาของตัวเอง แต่ละคนย่อมมีเวลาที่เป็น เวลาที่เป็นส่วนตัว อันนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่นำมาเป็นทางเลือกสำหรับท่านใดที่อาจจะมีความต้องการที่จะพักผ่อน ก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่ต้องพาเดินเหมือน หมาหรือว่าเลี้ยงแมวก็ต้องเก็บอึ ถ้าเป็นปลาก็ต้องเปลี่ยนน้ำ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงแล้วปรับสมดุลของสิ่งแวดล้อมในการเลี้ยงดีๆ การเปลี่ยนน้ำก็เป็นเดือนก็ได้ สำหรับที่เคยศึกษามานะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ